Now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out. You can turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again, so we can fly again.
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้ว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเข้าเกมใน patch ใหม่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไอ Demonic ที่ปรับมาใหม่นะ ผมสนใจจะเล่นอันนี้มากๆ อยากลองว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็จะเล่นเลยตั้งแต่แบบครั้งแรกที่เข้ามา ทีนี้เนี่ยคือพอหลังจากปรับเนี่ย meta ก็น่าจะเปลี่ยนนิดหน่อยอาจจะเปลี่ยนไม่มาก เพราะว่ารู้สึกว่าไอ Nature กับ Curse ไอ Nature กับHoly ที่ปรับมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่า ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ลองหาดูว่ามันเป็นยังไงประมาณนั้น ส่วนอาวุธอื่นๆเนี่ย ผมก็ว่าจะเอามา re เล่นใหม่นะใน patch นี้ เพราะว่า patch เนี่ยคิดว่า meta เปลี่ยนก็เลยจะต้องมาเล่นอาวุธใหม่ๆ หลายอันที่แบบมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้ ก็เอาเป็นว่าใครอยากดูอะไรก็ขอมาแล้วกันครับ ผมจะได้เลือกถูกว่าผมจะเล่นอันไหนก่อน เพราะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นอันไหนก่อนดี แต่ตอนเนี้ยครั้งแรกที่แบบเข้ามาเล่นเนี่ยผมสนใจเล่นอันนี้มาก ผมก็เลยจะเล่นนะครับ ก็เป็น Demonic Staff ที่ปรับมาใหม่ ulti เป็นการปล่อยผีออกไปตรงๆนะครับ แล้วก็ใครที่โดนจะ fear เล่นเป็นสาย kite นะ เพราะว่ามันปล่อยโดนแล้วเนี่ยมัน fear ออก fear ศัตรูออกได้ มันก็เหมือนเรามีผัก 2 อันถ้าเราใช้คู่กับบวกน้ำแข็ง อะไรประมาณนี้ คือผมจะใช้น้ำแข็งสลับกับผัก แต่ว่าเวลา default เจอคนจะ default เป็นผัก เผื่อไว้เสื้อเป็นเคอร์ติสนะครับ เอาไว้เด้งเลือด ส่วนแบบจังหวะ kite อะไรพวกนี้ ก็เหมือนตัว kite ปกติเลยแค่มันเป็น curse kite แล้วก็เป็น Demonic อันใหม่นะครับ อันนี้ผมเล่นครั้งแรกเลย damage อาจจะไม่ชินแต่ว่าเนี่ยน่าลอง อาหารเป็นอิวสตูนะครับ ยาเป็นยาเลือด ผ้าคลุมเป็นมาหลอกรองเท้า ผมใช้รองเท้าอะไรก็ได้นะ แต่ว่าใช้ skill วิ่งเป็น W รองเท้าอะไรก็ได้ของสายเหล็กอะแต่ว่าใช้ skill วิ่งอันที่2นะครับ โอเค เจอคนละ skill ที่เราใช้เนี่ยเราจะ default เป็น skill จับนะครับ จับอันเก่าเนี่ยแหละที่มันแต่มันแค่เปลี่ยนรูปร่างเฉยๆไม่มีอะไรต่างจากอันเดิมเลย skill 1ก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนแอนิเมชันการใช้แล้วก็มันดูช้าลงนิดนึง ซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่าผมก็รู้สึกว่าเหมือนมันก็ไม่ค่อยช้าเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึก <laughs> ว่ามันไม่เท่าเดิม อะไรประมาณนี้ หัวก็เป็นหัวผักนะครับ default เป็นผัก เผื่อไว้ก่อน เผื่อเจอตัวอะไรอย่างน้อยผักนี้ได้ศัตรูอยู่ข้างหน้า เจอละกินอาหาร อาหารนิวนะครับ น่าจะเดินเจอกันตรงนี้แหละ ถ้าเขาไม่ได้เดินฉลับไปไหนนะ โอเคเจอละ สายอะไรวะ Arcane สายอะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่เคยเจอวะนี่ผมตอบไม่ได้นะว่าสภาพมันจะเป็นยังไง ผมไม่เคยเจอ เป็น Arcane ลบ buff ผมไม่มี buff อะไรให้ลบนะนอกจากรองเท้าก็สบายไป แต่ถ้านับเรื่อง trade อะคือ curse มันชนะอยู่แล้ว เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันดีขึ้นนี่หว่าคือเอ้ยมันไม่กระตุกแล้วคือปกติเวลาเดินตามอะตอนสุดระยะถ้าเรากดปล่อยไปแล้วอะแล้วแบบมันไม่ถึงระยะ curse มันจะกระตุกครับอันเก่าอะแต่อันใหม่คือถ้ากดไปแล้วอะต่อให้หลุดระยะไปแค่ไหนขอแค่กดไปแล้วระยะแรกนะแต่มันยังไม่ขว้างอะไม่ว่าศัตรูอยู่ไกลขนาดไหนมันก็จะขว้างได้เว้ยคือมันไม่กระตุกแล้ว สรุปคือมันดีขึ้นว่ะ skill หนึ่งอะ skill หนึ่งอะอันเนี้ยมันดีขึ้นมันดีขึ้น อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ผมอยากให้แก้นานละ แบบเวลาปล่อยถึงแล้วแต่แบบปล่อยถึงแบบขอบๆมันจะกระตุกกระตุกอะ เราเล่นโลกลับมาสวนเลย สวย ลบ buff ไปแล้ว ผมลืมเปลี่ยนหัวนี่หว่า อย่างน้อยผลักเอาซีซี โอเค จริงๆผมต้องเปลี่ยนหัวถ้าผมเปลี่ยนหัวผมจะชนะ ขาดกว่านี้ เพราะว่าหัวผักมันไม่ได้แก้ arcane ไงมันต้องใช้น้ำแข็งกดน้ำแข็งตอนเขาเป็นมอร์กาน่าเราก็จะ skip damage ได้ละช่วงนึงอันนี้มันผมลืมเปลี่ยนหัวผมพลาดด้วยแหละ <laughs> เลยดูแบบยากๆหน่อย สายไร ไฟ โอ้ไฟอันนี้เหรอ เจอกันผมต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นเคียวมาไคร หัวน้ำแข็งถูกแล้วเสื้อก็เสื้อนี้แหละเดี๋ยวเราจะไครเขาละ ยังดุ กดดูเลือดว่าว โอเคสวย คือมันเสียอย่างเดียวเลยเว้ยคืออันติมันโดนยากไอไฟอันเนี้ยถ้าจะเล่นในอ๋อโอเคเปลี่ยนว่ะ นี่พี่แกใช้ Athletic มาละ ได้ Athletic ก็ได้อยู่ เอ้ยหัวน้ำแข็ง เฮ้ย ulti มันโดนยากอะดีเพื่อน ulti มันโดนยากไปอะดิเพื่อน ข้อเสียไฟนายอะ อย่างอื่นมันก็ดีหมดนะแต่ ulti มันโดนยากไปอะดิ คุ้มปะเนี่ย โอเคเขาเปลี่ยนเป็น skill นี้ละงั้นผมจะเปลี่ยนเป็น skill เจาะแล้วก็เอาหัวผลักมาเดี๋ยวผมจะผลักเขา ตอนที่เขากด Agility เราจะได้มีอะไรผลักแก้เขาครับ นี่ โอ๊ยกดผิดสวยละผม สวยแล้วผมกดผิด กดเสื้อผิดลืมไปไม่ใช่เสื้อน้ำแข็งแต่ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ เพราะว่าอันติพี่แกโดนยากเกินไป <laughs> นึกว่าเปลี่ยนเสื้อแล้วลืมยังไม่ได้เปลี่ยนโอ้ ต่อไปนะต่อไป วายโดนผลักไปโดนลาวาอุ้ยสะดุ้งอยู่โดนผลักไปโดนลาวาสะดุ้งเลยป่ะเมื่อกี้ <laughs> สะดุ้งอยู่จับ5 วินะเฮ้ยจับ5 วินะเฮ้ยทำไมมันโกงยังวะเขินอะไรวะเนี่ยเฮ้ย แปะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันโกงจังวะ ผมล้อเล่นนะจริงๆสำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็น curse ที่มัน kite เก่งขึ้น kite เก่งขึ้นกว่าทุก curse ใน patch ก่อนแค่นั้นเองมันไม่ถึงกับโกงอ่ะมันแค่มี skill อันเนี้ยมาช่วยผลักในการ kite ปกติเราจะใช้หัวน้ำแข็งกับจับอ่ะ kite อย่างเดียวถ้าเป็น curse patch ก่อนอ่ะแต่เนี้ยมันมี3 skill ในการ kite แล้วซึ่งมันมี3 skill ในการ kite อ่ะแปลว่ามันมี skill ในการ kite เท่ากับธนูเลยเพียงแต่มันเป็นรูปแบบแบบเอาศัตรูออกไม่ได้เอาตัวเองออกอ่ะถ้าเป็นธนูคือมันเป็นรูปแบบ kite แบบเอาตัวเองออกอันนี้มันเป็น kite รูปแบบดันศัตรูออกอ่ะมันก็จะต่างกันนิดนึง ฟังจากเสียงผมเหมือนจะเป็นธนูนั่นธนูจริงด้วยโอเควิปเปอร์ลิงปกติ เฮ้ยจับเฮ้ยโดนลาวาหนึ่งทีโอ้โหเจ็บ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 อู้มันแสบมันแสบมันแสบอู้อย่างนี้มันแสบอย่างนี้ไม่ไหวแล้วมั้งโดนลาวาอย่างนี้หนึ่งทีไม่ไหวแล้วมั้งอย่างนี้ไม่ไหวแล้วมันแสบมันแสบแล้วผลักหนึ่งทียังไม่ทันได้ทำอะไรผีแปะหน้าไปโหแต่แปะไม่โดนเกือบโอ้โห เมื่อกี้จังหวะแบบโคตรดี จะหันมายิงดูดเลือดปะผีมันลอยไปไม่ทันนะเมื่อกี้ที่ผมจะเอาผีแปะมานะถ้าผีลอยไปทันคือเมื่อกี้ได้เลยเว้ย โอเคเขาเริ่มอยากฆ่าผมแล้ว ว้าว เจ็บจัด อ๋อยิงไม่ถึงเฉย อีหยังวะเนี่ยเพื่อน วิ่งยันแล้วนะ วิ่งยันแล้วนะ วิ่งยันแล้วนะผีแปะหน้า ผีแปะหน้า อ้าวโดดไม่ไปผีแปะหน้าหนึ่งทีไฟเดียวจบเลยเปล่ากดมารับดูดเลือดนะ ผีแปะหน้าหนึ่งที <laughs> มันเกะนี้เราเจอตัวใน meta นะสองรอบที่ผ่านมาเราเจออะไรไม่รู้ไงมันเลยแบบแปลกๆหน่อยก็เลยแบบอันนี้เราเจอตัวใน meta แล้วแต่ว่าเขาเล่นพลาดเยอะอันนี้ก็ไม่นับแล้วกันผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นขอผมไปเอาไปวิเคราะห์แบบหนักๆเลยว่ามันเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าวิเคราะห์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมทำ meta ออกมาก็เหมือนเดิมเหมือนที่เราแบบทำ meta แล้วคุยกันอ่ะ เหมือนจะเป็นดาบหรือเปล่าโอเคโม กดผิด ผมลืมว่ามันไม่ใช่หัวน้ำแข็งลืมอีกแล้วทำไมขี้ลืมอย่างวะครับผมเนี่ย ไปละเจอกัน ผีแปะหน้าหนึ่งทีแล้ววิ่งหนีอันนี้เคมอเซต meta เลยนะเคเราเจอ meta เซตแบบเซตใหญ่แล้ว โอ้ไหวไหมเนี่ย ว้า เสียจุยด้วย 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 มันไม่ทันนะดิเพื่อน อุ้ยเกือบแพ้ถ้าแพ้เป็นที่ผมเองเมื่อกี้ผมกดพลาดผมกดหัวพลาดอะช็อตแรกนึกว่าเป็นหัวน้ำแข็งจะกดรับเคมอลืมไปตัวเอง default เป็นผักเพิ่งกลับมาเล่นแล้วผมเอ๋อจัดเลยวะ เกือบแพ้เพราะเอ๋อแล้ว เนี่ยอันนี้เราเจอเซต meta นะเราก็ แบบมันดีนะคือไอ้ skill ผีแปะหน้าเนี่ยคือมันไคโคตรดีเลยเว้ยมันดีศัตรูออกแบบไกลมากมันช่วย keep ระยะทำให้เราแบบมาตั้งหลักได้มากด skill มารอ set skill ใหม่ได้มาวน cooldown skill ได้ผมว่ามันเล่นได้จริงๆเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นใน Slayer ต่อนะครับเอาไปต่อยอดแล้วก็เดี๋ยวทำ meta ออกมาถ้ามันเล่นได้จริงๆก็เดี๋ยวดูกันว่าจะ rank S หรือว่า rank A นะไปละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆกลับมาแล้วนะครับ
Dynasty. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning.